สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ข้างบนไม่เอาออกแล้วลูก อย่าพึ่ง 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 สวัสดี FC นะคะ วันนี้นะคะเรามา บ้าน เรามาแห่งานที่บ้านช่างเอี่ยวนะคะ งานฟรีเราก็มานะคะ เพราะว่า รถฟรี <laughs> เราขึ้นรถฟรีนะคะ เรามาช่วยงานนะคะหลังงานบวชหลานช่างเอี่ยวกันนะคะแม่แม่ FC นะคะ โอ้
เดี๋ยว เทบานโมง เทบานโมงนี่แหละ9 โมงนี่แหละ
เอาหยุดหยุดหยุดก่อนลูก เดี๋ยว แต่งตัวเลยก็ได้ นะคะก็ดูลงรถเสร็จละหนึ่งนะคะเต่าโน้ตอ้วนตุ๊กตาเจ้ากรี นะคะ เดี๋ยว เอาไม่อะไรแม่ก็ชิมชิมฮะ อย่าไปกิน เดี๋ยวพ่อเขาตัดต้นกล้วยไว้ให้ในบ้านหรือเปล่า
ยังไม่หมดเลย
กินให้หมดเดี๋ยวไม่กินไม่หมดแล้วก็พับใส่กระเป๋าไว้ แม่ดูคนโดดเรียนมาด้วย คนโดดเรียน <laughs> เขา กินด้วยพี่ปอยหิวหนม <laughs> อืม
ถอยมาถอย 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 เออดิมาถอย
ถอยมาอีก เออ ถอยมาอีกลุง ลุง เออ ลุง เอ้ย ที่ขึ้นที่ลงสบาย ลงถอยมา เออบ่ต้องย่าน
ถอยมา
เออ เสียงสั่นแหละนะลุง เออ คุณลุง คุณลุงเรา
นิ่งนิ่งไงนิ่งไง
อ้าว ก็เลยใครแต่งตัวก่อน ฮะ โอ้ย ไปแล้วต้นกล้วย <laughs> ข้ามผ่านทางต้นกล้วยไปแล้วหนึ่งต้น <laughs> แล้วก็
มีกล้วยด้วย
<laughs>
เอาอันไหนใส่หัก
ฮะ แย่งอากีอันนี้ไม่ใช่เหรอ อันข้างหลังเองน่ะ เออ อันนั้นแหละ พ่อใหญ่
น้ำเหรอ
ฮะ อาบมาแต่บ้านแล้ว ไม่ต้องละ แต่งตัวเลยนะคะ เพราะว่ามันเกินเวลาเขาแล้วนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยว เอาออกมาก่อน เดี๋ยวฟาดน้อง น้องแย่ง เบิ่งแม่ๆ เอฟซี เบิ่งเด้อ เด็กน้อยหยาดกันขึ้นช้าง เบิ่ง <laughs> มาแล้ว ไปแล้ว เสร็จแล้วนะคะ ไปค่ะ อุ้ย ดู เดินไหม พ่อใหญ่เดิน พ่อใหญ่เดินเร็วมาก ฮะ โอ้
เอามาแล้ว
ไปแล้ว พ่อใหญ่เดิน อุ้ย เดินไว ไปเลยค่ะ อันนั้นทำไมนิ่งแท้ ครับ เออ ครับ
ขอบคุณ
<laughs>
โอ้ย ได้เปิดไหมอ่ะ
วิ่งสองเดือนไปเลย
เยี่ยม
ยาย มายาย
มันไม่มีทราย หนูจะเอาอะไรถู
ลง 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 โอ้ย
ใครจะได้นางเห็นไหม ไหน มองคนกี่เห็น
มีตังค์แลกไหม จะยืมให้